เอาเอ้ยไม่ได้นะเฮ้ย ใครกลัวเมียน่ะไปนอนข้างนอกเข้าใจไหมกลัวเมียก็หมาเข้าใจไหมไม่ต้องพูด เออ ใช่ไหมที่รัก
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้าน MT Speed Shop เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะพามาติดตั้งนะครับ Quick Shifter นะครับของทายากะ นะครับ ตรงรุ่นนะครับกับ Ninja 400 นะครับ เรามาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เราแกะดูข้างในเลย ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ มีตัวเซ็นเซอร์ มีตัวกล่องหลัก มีขาต่อเกียร์นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วย สติกเกอร์จะให้มา2แผ่น ส่วนตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ ที่ใส่ตรงขาเกียร์ ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับ มีกล่อง Quick Shifter ทำสายไฟผมทำสายไฟเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมติดตั้งเลย แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กสามารถเสียบกับคอยหัวเทียนได้เลย ไม่ต้องตัดต่อนะครับ สามารถใส่ได้เลย เราทำปลั๊กมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องตัดสายไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตั้งนะครับ
โอเคการติดตั้ง quick shift นะ
อย่างแรง
อันนี้คือติดตั้ง quick shift ของนะครับ
ของทายากะครับ
โดยตกะนะครับในตัวเครื่องรถอะไรครับช่าง
ของ Ninja 400 ครับ
Ninja 400นะครับ
นะครับ เราก็ได้ทำการนะครับ ติดตั้งสายนะครับ สายต่อ Quick Shifter นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคร่อมสายหัวเทียนนะครับ สาย spark plug นะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไฟจากกล่องฟิวส์นะครับ มีไฟบดจากกล่องฟิวส์แล้วก็มี ลงกาวนะครับ แล้วก็เก็บกล่องให้เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บสายไฟเรียบร้อยครับ นะครับเดี๋ยวเรามารอฟังเสียงครับ รอฟังเสียงตัว Quick Shifter เสร็จนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะ มันไหมมันเหมือนในสนามไหมครับ มารอติดตามชมกันได้เลยครับ เราได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ขา quickshifter นะครับเฮ้ยอะไรเสียงดังจังวะ
นี่เพิ่งไป อบรมกันครับอยู่ด้านซ้าย
เฮ้ยทำไมเสียงดังจัง
ลอยกลับบ้านครับ
โอ้ อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เอาเอ้ยไม่ได้นะเฮ้ย ใครกลัวเมียน่ะไปนอนข้างนอกเข้าใจไหมกลัวเมียก็หมาเข้าใจไหมไม่ต้องพูด เออ ใช่ไหมที่รัก
โอ้โหอ่อนจริงๆเลยไปลองรถดีกว่า เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปแล้วก็ไปเทสกันครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, shirt, skirt, and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of art is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so excited. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
โอ้โหเตะก็โอเคครับผมเตะมันดีนะครับ ราคาก็ไม่แรงครับกับ quickshifter ทางอากาศนะครับ ใส่ Ninja 400 นะครับ
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she
โอ้เตะ มันดีครับทุกคนครับเตะมันดีมากเลย
old. From everything I've heard,
สนใจติดต่อที่ร้าน MT ได้นะครับ ร้าน MT Speed Shop นะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ อยู่ตรงข้าม Global House นะครับ สามารถทักเพจมาสอบถามหรือที่โทรมาเบอร์โทรก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่หน้าเพจ Facebook เลยนะครับ เพจชื่อนะครับ MT Speed Shop นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ
Keep the party going. Got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.